สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวเกม Minecraft นะฮะ วันนี้ผมก็แบบ มาทำปลูกอะไรนะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากผมอะ วันนี้ผมก็จะมานี่เลย ปลูกข้าวกันนะ นี่ข้าวมันไม่ค่อยโตนะอุตส่าห์มีน้ำเยอะมากเลย มันเริ่มมืดผมก็ขนแกะเยอะ ฆ่าสัตว์เนื้อ เนี่ยฮะ ก็ ของก็ เกมก็มี โฆษณานะฮะ ใครรู้จักเกมนี้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะฮะคอมเมนต์ให้เยอะๆกดไลค์กด แชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมนอนเอาเนื้อนอนไม่ได้ก็ นี่คือบ้านผมไม่มีไฟเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้ทำไมไม่มีผมหา มันไม่เจอท่านผู้ชม ผมหามันไม่เจอเว้ย ได้นะ นี่เริ่มมืดขึ้นละ ผมมีชุดเกราะแค่ชุดเกราะหนังอะ นะฮะเป็นรองเท้านะ ผมคราฟมานี่เลย นี่เป็นไอรอนโกเลม เริ่มแรกเราไปตัดไม้กันก่อนฮะ เพราะว่าไม้ผมก็เยอะอยู่ ไม่ค่อยเยอะ มีชื่อระเบิด creeper เพิ่งเห็นผมก็รู้ว่าตัวอะไร โอ้ ขอบคุณมากอะ ขอบคุณมากจริงๆอะ ท่านผู้ชมดู creeper มันมาระเบิดตรงนี้ โอ้ย เจ็บ เดี๋ยวเวลาหิวแล้วค่อยโอ้ยนี่ไงหิวละ ค่อยกินแล้วนะ เราให้มันหิวเยอะๆก่อน ดิบ ถึง ที่รอต้นไม้ไม่ปลูกอะ จะไม่ต้องมาตรงนี้ ใช่ปะ เอาไหม ไปไปครับไป โอเคแค่นี้ก็พอละ ผมเอาต้นไม้ไปปลูกละหน้าบ้านนะ ที่ท่านผู้ชมแต่ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์ มาเยอะๆนะ เอ้ามันมีแค่นี้เหรอเนี่ย ต้นไม้ผม เฮ้ยผมปลูกไว้ตรงนี้ก็ได้ เอ้าต้นไม้ผมหายไปไหน ช่างมันนะ ป่ะเดี๋ยวเรามา ทำพืชทำพันธุ์หน่อยนะฮะ จะได้ดีๆหน่อย เอาละนะ ถ้ามันจบ ตอนนี้ ไอ้ creeper ดิ ระเบิดบ้าน เอาละฉันต้องการอาหารแป๊บนึงมาหิวละ ได้เวลาฆ่าไก่ เฮ้ย ทุกคนรู้ไหมทำไมผมใช้ขวานขวานมันแรงแต่ข้อเสียมันก็คือ โฆษณาไปแล้ว ข้อดีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะข้อดีอ่ะมันอ่ะตีแรงแล้วก็ ตัดไม้ได้ แล้วก็ damage เยอะด้วยนะฮะ ข้อเสียผมยังไม่รู้เลย ว้าว นี่ผมเอากระจกมาเผาได้ไหมเนี่ยเผานะผมเอามาทำเป็นกระจก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมต้องเอาไปเผานะแป๊บนึงนะ คลิปยังไม่จบเท่านี้แป๊บนึงนะครับ ต้องการ2ทราย เดี๋ยวผมไปแปรรูป อุ้ยเจอวัวแล้ว ท่านผู้ชม ไอ้วัวน้อยไอ้วัวน้อยไอ้วัวน้อย หลายคนบอกว่าทำไมไม่กระโดดตีกระโดดตีมันจะแรงก็จริงนะกระโดดตีมันก็แรงจริงฮะ แต่ประเด็นเนี่ยพอผมกระโดดตีวัวมันต้อง2ทีตายเหมือนกันผมก็เลยไม่ค่อยกระโดดตีนะฮะ เขาตัวว่า เราครับมาเป็นไม้นะ น่าจะครบอะอันนี้ได้อะไร เดี๋ยวนะได้ถ่านเหรอท่านผู้ชม ต้องการถ่านอะ ผมเอาไม้ไว้รูปไม้เผาดีกว่า ถ้ามันได้มันเหมือนขี้เลย หลายคนก็ถามว่า Minecraft นี่ ให้ลงคลิปอีกเป็นเกมอะไรก็ได้ผมมีก็ Free Fire PUBG หุ่นยนต์สี่ขาผมหุ่นยนต์สี่ หุ่นยนต์อะ หุ่นยนต์ที่ผมเล่นอะอันนั้นมันสุดละ ถ้าทุกคนให้ผมเป็นตัวสี่ขาแบบ ห้ามไม่ตายก็ จัดไป นี่ไงได้ทอนแล้วได้ทอนแล้วจ้า ก็ดีนะฮะถ้าทุกคนแบบให้ผมแบบยังไงนะให้แบบว่าเขาเรียกว่า ให้เล่นเป็นตัวสี่ขาดูเป็นตัวสี่ขาแบบ พี่ลองซื้อสี่ขาตัว อีกตัวได้ไหมก็ได้ ได้นะฮะได้ ทันใจ เพราะผมบอกเลยผมเล่นแบบเป็นตัวสี่ขาตัวสี่ขาตัวนั้นสามารถกางโล่ได้นะฮะแล้วก็โหดด้วย โอ้ไม้ผมจะไม่มีแล้วเนี่ย ขอไปฆ่าหมูให้ตายฆ่าหมูไม่พังก่อน เนาะ โอเคเอาเนื้อมาทำเป็นอาหารครับ มันชอบมี เกมนะท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ